สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาย่างเลาะสวนค่ะ ตื่นสายแน่ คลิปก็บ่ได้ตัด จักยากนำอิหยังแน่มื้อคืนนี้ <laughs> นอนว่าแม่นตายแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวแฮงค่ะ เดี๋ยวบุ๋มมาย่างเลาะสวนก่อน ก่อนฝนจะเทลงมาอีกนะคะพี่น้อง เบิ่งแหน่ มืดมาอีกล่ะ วันหยุดค่ะมื้อนี้ วันเสาร์เนาะ ถ่ายปุ๊บเดี๋ยวจะเอาไปลงปั๊บเลยค่ะพี่น้อง บุ๋มคลิปเก่าบุ๋มยังบ่ตัดเลยค่ะ ยังบ่เฮ็ดเลย มีแต่ถ่ายไว้ ฝนตกก็บ่ค่อยได้เข้าสวนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพาไปย่างเลาะแปลงทางพุ้น แปลงพื้นในพื้น แปลงยกพื้นของเฮาพุ้นค่ะ พุ้น สองสามอันเรียงกันอยู่พุ้น ฝนตก ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย ตกบ่ลืมหูลืมตา ตกจะพอเดือนละค่ะ อุ้ย พี่น้องได้ยินเสียงนกบ่ กุ๊ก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 อยู่ นก เสียงนกบ้านเพิ่น ปะเฮาย่างไปหาเบิ่งผักเบิ่งหมี่ ผักหมี่สี่หญ้า มีหนอนลงบ่ ยามฝนฝนตกตกนี่ค่ะ ฝนตกนี่หนอนเขียวมันมักสิมาเด้ค่ะพี่น้อง เบิ่งผักของเฮาเนี่ยค่ะ อันนี้เอาลี้ไว้เด้นี่ค่ะ เอาลี้ฝนไว้ เอาเข้าฮ่ม เที่ยวยกเข้ายกออกอยู่ ยกเข้ายกออกอยู่ค่ะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ ถืกลมอะ ต้นของเขา ผักสลัดนี่จักมื้อเนาะค่ะ มันจั่งสิพอเอาแยกออก มันคือนานใหญ่แท้พี่น้อง จักมื้อแล้วนี่ มันจั่งสิแยกลงปลูกได้ค่ะนี่ จักแม่นจักมื้อดอกเด้อ เริ่มงามมาแล้วค่ะ เดี๋ยวบุ๋มสิเอาปุ๋ยน้ำมาฉีดให้ก่อน เอาปุ๋ยน้ำมาอ่อยๆ ให้เขาเนาะค่ะเนาะ ผักสลัดใบเหลืองออสเตรเลียค่ะ ผักสลัดออสเตรเลีย สมัยคือผักสลัดบ้านเฮาแท้ค่ะนี่แหม คือผักสลัดพวกอันกรีนโอ๊ก เรดโอ๊กไปจั่งซี้แหมค่ะ คือเนาะ นี่ เดี๋ยวบุ๋มสิเอาเขาไว้ข้างล่างนี่ นี่เอาไว้ข้างล่าง หลบฝน หลบฝนค่ะ ให้ฝนสาดมาใส่หน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ เอาไว้ด้านล่างแบบนี้เลย ลานด่าง บ่ให้โดยถืกฝนโดยตรงเนาะค่ะเนาะ ให้ถืกหน่อยๆ เอา อากาศก็หนาวๆ ซะละ นี่ค่ะพี่น้อง กะหล่ำบุ๋มเริ่มงามแล้ว มันสิห่อหัวให้บ่ล่ะนี่ 2 เดือนแล้วเด้นี่ บุ๋มว่านี่ค่ะ พู้นเบิ่ง ไปทางพู้น ส่วนผักสลัดมินิคอสของเฮานี่ค่ะ ใกล้จะได้กินแล้วเนาะ ใกล้จะได้กินแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวรออีกจักเดือนก่อน อันนี้เขาก็ได้ 2 เดือนแล้ว ได้ 2 เดือนแล้วค่ะ รออีกจักเดือนก่อน เดี๋ยวบุ๋มจะมาตัดไปกิน ตัดไปกินแล้วบุ๋มก็จะเอามาปลูกใหม่ค่ะ ปลูกหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวให้ฝนนั่นชะลอลงอีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวบุ๋มจะเอาปุ๋ยมาใส่ให้ค่ะ ปุ๋ยมาใส่ให้เขาจะได้ใบกรอบๆ เนาะ ก่อนที่เขาจะเก็บไปกิน ก่อนที่เขาจะ 3 เดือน ใบกรอบๆ รสชาติของเขาจะได้หวานกรอบ เอาปุ๋ยน้ำค่ะ เป็นปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เดี๋ยวบุ๋มจะพาเอามาใส่ เอามาใส่ มาเบิ่งส่วนผสมของบุ๋ม นี่ บุ๋มก็บ่ได้ใส่หยังเด้นี่ ตั้งแต่เฮาปลูกแล้วก็รด ใส่ปุ๋ยน้ำหมักอันขี้ม้าขี้หยังพุ้นแหมค่ะ ปุ๋ยพืชผัก ปุ๋ยเศษอาหารน่ะ แล้วก็ให้เปลือกไข่ไปสองรอบค่ะ ให้ปุ๋ยเปลือกไข่ไปสองรอบ ใส่สุ่มสี่สุ่มห้าไปเด้บุ๋ม บุ๋มบ่ได้ใส่ตามหลักการเด้ค่ะ บุ๋มก็สิสังเกตอาการพืชผักของบุ๋มเอาค่ะ นี่ ใบเหลื่อมงามๆ พี่น้อง เหลื่อมเขียวงามแฮง โคมาซึนะในแปลงนี่ สี่ห้าหกต้นนี่ ก็เริ่มเขียวงามคือกัน นี่ค่ะ พืชผักของบุ๋มเนาะ ถ้าเกิดใบเขาเหลืองแบบนี้ ใบด้านล่างอะ ใบที่แก่สุดน่ะ บุ๋มก็จะเด็ดออก บุ๋มก็สิทยอยมานั่งเด็ดออก เด็ดออกค่ะ ถ้าใบเหลืองใบอันนี้ เด็ดไปให้เป็ดค่ะ ไปให้เป็ดให้ไก่กิน ผักมินิคอส เริ่มเหลืองเริ่มด่างแล้วล่ะ ใบด้านล่างเขาค่ะ ปะเฮาย่างต่อ สิย่างไปไสละบาดนี้ ย่างไปหาเลาะเบิ่งผัก สรุปคือบ่มีหนอนเนาะค่ะเนาะ บ่มีหนอน ส่วนบรอกโคลีของเฮาทางนี้ก็ บุ๋มบ่ได้มาดูแลอิหยังเลยเด้ค่ะพี่น้อง บุ๋มปล่อยทิ้งไว้ บุ๋มคิดในใจว่าเอาแต่สิใหญ่บ่ใหญ่เถาะ เพราะว่าบุ๋มสูนให้หนูแหมค่ะ บุ๋มสูนให้หนูที่มันมาย่องนะ แต่เขาก็พยายามที่จะสูงขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ เนี่ย เดี๋ยวบุ๋มจะได้เอาปุ๋ยมาใส่ให้เขาก่อน ปลูกเขา ดูแลเขาก่อน เหลือโตนแล้ว เหลือโตน ตอนนั้นว่า โอ้ย แล้วแต่สิใหญ่เถาะ โมโหให้หนูแหมค่ะ หนูมันมากินดูหลายพุ้น ฝากกันไปก็สิแม่นวอเตอร์เครสค่ะ เริ่มงามแล้วล่ะ นั่นใหญ่ให้ทางนี้ บ่เจอแดดเนาะ เจอตั้งแต่ฝนเว้ย เบิดมื้อเบิดเว็น เบิดมื้อเบิดเว็นน่ะโลดฝนก็ได้ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งวอเตอร์เครสฝากกันไปก่อนค่ะ วอเตอร์เครสทางนี้ก็สิได้เก็บกินแล้วค่ะพี่น้อง แต่บุ๋มเอาต้นกล้ามาเหน็บๆ ให้เขานี่ พุ้น ก็ยืดออก เห็นบ่ เห็นบ่ ก็ยืดโดยืดเดออก สงสัยสิแม่นยืดหาแดดล่ะนี่ เห็นบ่ ก้านยอดของเขาก็สิยืดออก เกิดดอกแล้วนี่ น้อยๆ แน่ๆ นี่ก็เกิดดอกแล้ว เกิดดอกมาแล้ว รสชาติของเขาเนาะค่ะ จะเป็นเผ็ดๆ เนาะ จะเป็นเผ็ดๆ คล้ายพริกไทยอ่อนนั่นล่ะค่ะ นี่ อ่อนๆ ก็สิออกคล้ายๆ ผักกาดหินๆ ออกเผ็ดๆ ขมๆ ถ้าผู้ใดบ่มักก็สิบ่มักเด้ รสชาติขมๆ นะคะ กลิ่นของเขาก็สิคล้ายกับผักกาด รสชาติก็สิคล้ายผักกาดหินไปจั่งซี้ค่ะ แต่ก็จะแซ่บ จะกรอบ จะกรอบเนาะค่ะเนาะ กินสุกก็ได้ กินดิบก็ดี นี่ ราชินีแห่งผักของเรา สำหรับคนรักสุขภาพค่ะพี่น้อง นี่ มีไว้บ่ตกเทรนด์เด้พี่น้องค่ะ ปลูกก็ง่าย ขยายพันธุ์ก็ง่ายพร้อม ปลูกง่าย ขยายพันธุ์ง่าย เอามาเหน็บเหน็บถิ่มไว้ซื่อๆ ก็เกิดไปละ ต้นน้อยๆ แน่ๆ นี่ เฮ็ดต้นงามๆ ใบมนๆ เนี่ยค่ะ จักสิเว้าอีหยังดอก เพิ่นตื่นขึ้นมายังงัวๆ เงียๆ อยู่ค่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาจับโทรศัพท์ย่างเข้าสวนโลด พู้นน่ะ คลิปนี้ปูมาส่ำนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ พากันดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ